สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับผมจากร้านNumusicอีกเช่นเคยนะวันนี้ มีสินค้ามาแนะนำ นี่ นี้เป็นตัวนี้เลย วันนี้เป็นที่วางเท้านะครับสำหรับคนเล่นกีตาร์คลาสสิกนะครับผมแบบว่าเอาไว้ยกขาข้างนึงนะครับผม นะเจ้าตัวนี้นะครับผมก็สามารถปรับระดับความสูงได้ ถึงสี่ระดับเลยนะครับตัวนี้ก็ทำจากเหล็กหนาอย่างดีครับสีดำอย่างดีเลยนี่แข็งแรงนะครับผม วัสดุแบบว่าดีมากเลยนะครับ นี่ เจ้าตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อมากันได้เลยนะครับผมทางร้านเรามีบริการจัดส่งให้นะครับผมหรือท่านใดสะดวกก็เดินทางมาดูกันได้ที่ร้านได้เลยนะครับผมนะ นี่ แบบว่างานดีนะครับผมนี่แข็งแรงครับ นะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมที่วางเท้าสำหรับคนเล่นกีตาร์คลาสสิกนะครับผม ครับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ